และสิ่งมีค่าที่สุดจะเห็นในวันที่ไม่มีแล้วครับพี่น้องที่รัก และมีเบอร์ไม่กี่เบอร์หรอกพี่น้องที่โทรขึ้นมาเมื่อไหร่เราจะรำคาญก่อนมีความสุข ยิ่งเราเป็นวัยรุ่นมาอีกแล้ว แม่มาอีกแล้วพ่อมาอีกแล้วบ่นอีกแล้วด่าอีกแล้วว่าอีกแล้วผมบอกเวลาเบอร์แม่โทรมาหรือเบอร์พ่อโทรมาเนี่ย เป็นเบอร์ที่เราขี้เกียจรับมากที่สุดเลย บางทีโทรมามีไอ้นั่นมาบ่นบ้างมาไอ้นู่นไอ้นี่บ้าง วัยรุ่นหรือเราเองบางทีเบื่อมาก แต่พี่น้องจำไว้อย่างนี้ วันไหนที่เบอร์นี้ไม่โทรมาอีกแล้ว ท่านอยากจะให้เบอร์นี้โทรกลับมาที่สุดในโลก เพราะคืนนี้ อาจจะเป็นคืนสุดท้ายของพ่อแม่เราก็ได้ จริงๆครับพี่น้อง ไม่มีใครรู้จริงๆอินแท้จริงอาจารย์ของอัลลอฮ์ เวลามามันไม่มีอะไรบ่งบอกเลยครับ ความตายเราไม่รู้แต่ที่แน่ๆทำดีที่สุดให้กับคุณพ่อคุณแม่ จนวินาทีสุดท้ายของเราอินชาอัลลอฮ์ ใครยังมีพ่ออยู่นะพี่น้อง มีแม่อยู่ กอดเขาเยอะๆจูบเขาเยอะๆขอมาอัพเขามากๆ เพราะวันหนึ่งที่ท่านอยากจะกอดเขาที่สุดมันมีอยู่ครับพี่น้องและ